วันนี้เราอยู่กับ Bonneville นะครับ เป็นตัว เก้าร้อย หรือที่ชื่อว่า Bonneville ที หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้ เป็นสีคลาสสิกเนาะเพื่อนๆเห็นว่าเป็นสีส้มฟ้านะครับ ซึ่งเป็นสีที่ เอ่อ ผลิตในปีแรกเลยก็คือปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ ที่วางจำหน่าย ในเดือนสิงหาคมนะครับ ปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ หรือในประวัติส่วนใหญ่ก็จะเป็นปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวรถเนาะนะครับนะครับเพราะแค่พูดถึงว่าวันนี้เราได้รถที่ cc ที่มากขึ้นนะครับ เนาะแล้วก็ ตัวนี้เป็น เก้าร้อย cc สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนะกับรถที่ cc ที่มากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือ เรื่องของแรงบิดนะครับ เพราะว่าอย่างตัวอย่างคันนี้เป็นรถคลาสสิกเนาะแรงบิดเนี่ยเขามาที่ประมาณ แปดสิบ นิวตันที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย รอบเท่านั้นเองนะครับ คือแรงบิดมาในรอบต่ำนะครับ พอแรงบิดมาในรอบต่ำเนี่ยนะครับเวลาที่เราขับขี่นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยต้องเตรียมตัวเลยนะ ก็คือเตรียมตัวรับกับแรงบิดเมื่อเราเดินคันเร่งนี่ออกปะ เพราะว่าอะไรครับ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยคันนี้นะครับคันเร่งมันจะเบามากนะครับคันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้าเนาะมันก็จะเบามาก แล้วเพื่อนๆเราที่ขับรถสมัยใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือเตรียมเตรียมตัวรับกับแรงกระชากนี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำได้คือเรื่องของการที่นั่งนะครับ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเมื่อจะเดินคันเร่ง เพื่อรับหรือชดเชยกับแรงที่จะเกิดขึ้นนี่ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่า อันนี้เป็นรถสไตล์ เหมือนกับรถ naked bike อะเนาะนะครับรถคลาสสิกเนี่ยถ้านั่งก็จะค่อนข้างสบายนิดนึงนะครับ นะครับ แต่ถ้าเรานั่งเพลินๆอย่างเงี้ยนะครับเราเปิดคันเร่งเลยเราก็จะหงายครับปัญหาพอเราหงายปั๊บเนี่ยพอเราหงายในมือเราจะดึงไปด้วยสังเกตเพื่อนๆสังเกตมือนะมือก็จะดึงไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเราจะพยายาม control ตัวเราเนี่ยให้อยู่กับรถโดยการที่ใช้มือจับแฮนด์ไงเนอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราย้าย grip นะครับ อย่างที่แนะนำไปนะครับคือส้นเท้าชิดหัวแม่เท้าเข้านะครับ แล้วที่นี่จะมี tank pad ให้อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวช่วย grip นะครับ ก็ grip ได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่เพียงพอครับเพราะร่างกายท่อนบนเนี่ยเราต้องเจอกับแรงที่ว่าแรงฉุดเราใช้ว่าที่เปิดคันเร่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อรถท้องสูงเราจำเป็นต้องเวลาโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงหรือว่าเตรียมรับกับแรงเนี่ยใช่ครับคือคือชดเชยแรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเดินคันเร่งเนี่ย หากเรานั่งสบายๆอย่างเงี้ยถ้าจะเปิดคันเร่งปุ๊บเราก็ต้องโน้มตัวข้างหน้านึกออกครับโน้มตัวข้างหน้าแล้วเปิดคันเร่งโน้มตัวข้างหน้าแล้วเปิดคันเร่งแบบนี้เนี่ยครับไม่ใช่แบบปล่อยให้ตัวเองแบบเอ้ยอย่างนี้แล้วก็เสียอาการไม่ได้เสียการ control นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าเป็นข้อควรระวังเล็กๆน้อยๆที่อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าเมื่อขี่รถ cc มากขึ้น สิ่งที่เราต้องเตรียมรับก็คือ torque ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ